โอเคนะครับผมตอนนี้คนดูส่วนใหญ่ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเป็นคนที่ยังไม่ได้กด Subscribe ช่อง gaz ศูนย์ เค นะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าใครเข้ามาดูแล้วได้ความรู้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ช่อง gaz ศูนย์ เค ด้วยนะครับผมขอบคุณครับเทปที่ผม gaz ศูนย์ เค นะครับในคลิปนี้นะครับผมจะพูดถึงตระกูลในเกม Project Slayer ในอัปเดต หนึ่งจุดห้า กันนะครับผมจะมีตระกูลอะไรน่าใช้บ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับตอนนี้เพจ gaz ศูนย์ เค ได้เปิดบริการขายเงินเวนขายไอเทมแล้วก็ขายดีเกม Project Slayer แล้วนะครับผมถ้าใครสนใจก็สามารถเข้าเพจมาสอบถามได้เลยนะครับผมขอบคุณครับ เบื่อไหมกับการนั่งฟาร์มเองแล้วไม่เก่งสักที และยังคงเจอปัญหาอื่นอีกมากมาย ผมขอแนะนำ Edit เหมยช็อป บริการรับฟาร์มเกม Roblox ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits All Star และ Anime Adventure และอื่นๆอีกมากมาย รวมถึงบริการกด game pass เติม Robux แล้วก็จำหน่ายดีเกมอีกด้วยนะครับผม จริงๆเนี่ยมันมีมากกว่านี้เยอะนะครับผมว่างั้นเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ข้างใต้คลิปได้เลยนะครับ โอเคนะครับผมก็เหมือนต้นคลิปที่พูดไปนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะพูดถึงตระกูลนะครับผมระดับ Legend ขึ้นไปนะครับผมก็คือ Legend Mythic แล้วก็ Supreme นะครับในอัปเดต หนึ่งจุดห้า เนี่ยมีเพิ่มเข้ามาหนึ่งตระกูลก็จริงนะครับผมแต่ว่าคลิปในช่องผมเนี่ยที่ทำไปมันตั้งแต่อัปเดตศูนย์แล้วนะครับผมเพราะงั้นในคลิปนี้ก็จะเป็นอัปเดตเกี่ยวกับตระกูลทั้งหมดแล้วกันนะครับผมในตอนนี้ในเกม Project Slayer นะครับซึ่งผมจะพูดตั้งแต่เอ่อ Legend ขึ้นไปนะครับผมเพราะว่าลงจาก Legend มาเนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่แล้วก็มันไม่ค่อยมีผลกับเกมนะครับผมจะพูดถึงเกี่ยวกับตระกูลที่มันแบบว่ามีผลกับตัวละครเราค่อนข้างเยอะดีกว่านะครับเพราะว่าพวกตระกูลต่ำๆเนี่ยมันก็ไม่มี stat ดีๆเท่าไหร่หรอกนะครับผมถ้าพูดกันตรงๆนะครับมันก็จะมีตั้งแต่ Legend ขึ้นไปที่มันโอเคนะครับผมโอเคงั้นเรามาเริ่มที่ Legend ตระกูลแรกนะครับนั่นก็คือมากาโมะนะครับคือมากาโมะนะครับผมมี stat ก็เดี๋ยวผมจะขึ้น stat ให้นะครับผมตรงซ้ายบนนะครับผมก็ผมจะพูดหลักๆเนี่ยตรง buff แล้วกันนะครับ stat ก็มีเรื่องของ Sword Strength Stamina Heal แล้วก็ Block Bar นะครับแล้วก็ buff ของมากาโมะเนี่ยก็คือกระโดดสองชั้นนะครับผมแล้วก็หลอดหลบหลอดหลบหลีกตัวละครนะครับผมเพิ่มขึ้นเองนะครับแล้วก็อย่างนึงก็คือความความเร็วตัวละครเนี่ยเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ป้องกัน debuff ที่เกี่ยวกับการ slow นั่นเองนะครับผมประมาณนี้สำหรับตระกูลมาคาโมะนะครับ ต่อมานะครับผมฟูวาจิมะนะครับฟูวาจิมะนะครับผม stat ก็ตามนี้เลยนะครับมี Sword Strength Stamina Heal แล้วก็ Block Bar นะครับแล้วก็ buff ของเอ่อ ฟูวาจิมะก็คือเวลาตัวละครเรานะครับผมเลือดน้อยแล้วก็กดใช้ skill ของตระกูลเนี่ยจะทำให้อ่า damage ของเรานะครับเพิ่มขึ้นนะครับยิ่งตัวละครเราเลือดน้อย damage ของเราจะเพิ่มขึ้นเป็น buff มันเองเป็น buff กดใช้นะครับแล้วก็มีอีก buff มี buff หนึ่งก็คือเราจะทำการตัด เอช พี ของเราหรือว่าตัดเลือดของเรานะครับเปลี่ยนเป็น Stamina นะครับผมตามนี้สำหรับเอ่อฟูวาจิมะนะครับต่อมานะครับผมนั่นคือตระกูลซาบิโตะนะครับซาบิโตะก็ได้ stat เรื่องของ Sword Strength Stamina Heal แล้วก็ Block Bar นะครับแล้วก็ buff ของซาบิโตะนะครับผมก็คือหลอดลมปราณนะครับเพิ่มเร็วขึ้นเวลาเราสูบแล้วก็เวลาเราเอ่อปล่อยไปนะครับผมคือมันฟื้นฟูเร็วขึ้นนะครับแล้วก็ mastery ของดาบนะครับเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ เราสามารถสูบลมปราณได้ตลอดเวลานะครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนวิ่งตอนกระโดดต่างๆนานาก็สามารถสูบลมปราณได้นั่นเองนะครับผมสำหรับซามิโตะนะครับ ต่อมานะครับผมนั่นก็คือทามาโยะนะครับทามาโยะ stat ก็ตามนี้เลยนะครับ มี stat Phys Stamina Heal แล้วก็ Block Bar นะครับ ซึ่ง buff ของทามาโยะนะครับผมจะมีผลแค่กับ demon นะครับ buff ของทามาโยะก็คือกินหัวใจมนุษย์แล้วเนี่ยเราจะเพิ่มเลือดนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนพิษเนี่ยเป็นเปลี่ยนพิษเป็น heal นะครับผมแล้วก็เอ่อเวลาโดนสกิล Intimidate Will เนี่ยหรือว่าสกิล stun เนี่ยจะทำให้ตัวเรานะครับได้รับ buff แทน debuff มาเองนะครับผมแล้วก็เปลี่ยน debuff speed นะครับผมเป็น buff นะครับเอาง่ายๆคือป้องกัน debuff ค่อนข้างสูงพอสมควรนะครับสำหรับทามาโยะนะครับ ต่อมานะครับผมชินาซึกาวะนะครับผม stat ก็ตามนี้นะครับมี Sword Strength Weapon Stamina Heal แล้วก็ Block Bar เหมือนกันนะครับผม แล้วก็ส่วน buff นะครับผมคือเมื่อมีอสูรนะครับผมมาตีตัวละครเรานะครับผมจะทำให้อสูรตัวนั้นเนี่ยติด slow เจ็ดวินะครับผมแล้วก็หากอสูรนะครับกินหัวใจของเรานะครับจะโดนหัก เอช พี หรือว่าโดนหักเลือดเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมตามนี้นะครับแล้วก็ตัวละครนะครับผมจะไม่ติดสถานะเจ็บปวดนะครับสถานะเจ็บปวดก็คือเวลาตัวละครเราเลือดน้อยเนี่ยหน้าจอเราจะแดงแล้วก็วิ่งช้านะครับคือไอสถานะเจ็บปวดนั้นก็จะไม่มีโอกาสติดใน ชินาซึกาวะนะครับผมแล้วก็มาสอาวุธอาวุธของเราเนี่ยเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เวลาฟาร์มนะครับแล้วก็ฟื้นฟู เอช พี เร็วขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็หากในปาร์ตี้ของเรานะครับมีตระกูลฮิเมจิมะหรือโทกิโตะนะครับผมจะทำการฟื้นฟู stamina อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ strength นั่นเองนะครับผมสำหรับตระกูลชินาซึกาวะนะครับ แล้วก็สุดท้ายของตระกูล Legend นะครับผมนั่นก็คือโคโจนะครับโคโจก็ได้แต่เรื่องของ Strength Sword Heal แล้วก็ Stamina นะครับ buff ของโคโจก็คือหากมีอสูรนะครับมากินหัวใจของเรานะครับผมอสูรตัวนั้นก็จะตายทันทีเลยนะครับผมแล้วก็ไม่ติดสถานะเจ็บปวดใดๆทั้งสิ้นนะครับผมก็คือเวลาเลือดน้อยก็จะวิ่งปกตินะครับแล้วก็ลดราคา potion ในร้านค้าลง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็เพิ่มราคาขายไอเทมนะครับผม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ป้องกันสถานะพิษทุกอย่างเลยนะครับผมในเกมนี้ก็ป้องกันทุกอย่างเกี่ยวกับพิษนะครับแล้วก็กระโดดสองชั้นนะครับแล้วก็เพิ่มความเร็วตัวละครเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโอเคนะครับผมแล้วก็มาต่อกันที่ตระกูลระดับ Mythic นะครับตระกูลแรกก็คือโซยามะนะครับผมแล้วก็โซยามะเนี่ยได้แต่เรื่องของ Weapon Strength Stamina Heal แล้วก็ Block Bar นะครับแล้วก็ buff ของโซยามะนะครับผมคือไม่ติดสถานะเจ็บปวดนะครับผมแล้วก็มาสเลือดอสูรที่มีชื่อว่า Shockwave หรือว่าของมันของตัวมันเองเนี่ยก็คือเอ่อมันเป็นตระกูลของอากาศะนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยเลือดอสูรของอากาศะก็จะเพิ่ม mastery ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ จะทำการฟื้นฟู stamina เร็วขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสำหรับ demon อย่างเดียวนะครับแล้วก็มีสกิล stun นะครับผม Intimidate Will นะครับสกิล stun ขอขยายความนิดนึงแล้วกันนะครับผมสกิล Intimidate Will เนี่ยทำให้ตัวละครที่โดนเนี่ย โดน debuff นะครับผมแล้วก็ stun ชั่วขณะนะครับผมโอเคแล้วก็มีกระโดดสองชั้นนะครับเพิ่มความเร็ว ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ มันจะมี skill กดใช้งานนะครับผมหาก เอช พี เราน้อยนะครับผมหรือว่าเลือดเราน้อยเนี่ยจะทำการโจมตี damage ได้สูงขึ้นนะครับผมก็คือยิ่งเลือดน้อยยิ่งตีแรงเป็น skill กดใช้นะครับประมาณนี้นะครับผมสำหรับโซยามะนะครับต่อมานะครับผมก็คือฮาชิบิระนะครับฮาชิบิระได้แต่เรื่องของ Sword Strength Stamina Heal Block Bar แล้วก็ Weapon นะครับ buff ของฮาชิบิระนะครับผมคือไม่ติดสถานะเจ็บปวดนะครับผมก็คือวิ่งฉิวต่อเลือดน้อยนะครับแล้วก็ฟื้นฟู เอช พี และ Stamina เร็วขึ้นนะครับสำหรับ Demon นะครับผมแล้วก็ฟื้นฟูหลอดลมปราณเร็วขึ้นสำหรับ Slayer นะครับแล้วก็มี skill stun นะครับ Indeterminate Will นะครับแล้วก็กระโดดได้สองชั้นแล้วก็ได้รับ damage น้อยลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ป้องกันพิษนะครับแล้วก็มี skill หลบหลีกนะครับผมเป็นเวลาสิบวิหากเราไม่ได้ใช้ลมปราณหรือว่าใช้เลือดศูนย์นะครับผมตามนี้สำหรับฮาชิบิระนะครับต่อมานะครับผมนั่นก็คือโทกิโตะนะครับโทกิโตะก็ได้ stat เหมือนเหมือนกับทั่วไปเลยนะครับผมก็คือ Sword Strength Stamina Heal แล้วก็ Block Bar นะครับแล้วก็โทกิโตะนะครับผมจะมี buff ก็คือฟื้นฟูหลอดหลอดลมปราณเร็วขึ้นสำหรับ Slayer นะครับแล้วก็มี skill stun Indeterminate Will นะครับแล้วก็ฟื้นฟู stamina เร็วขึ้นนะครับผมแล้วก็มี skill กดใช้งานก็คือจะสร้างภาพลวงตาขึ้นมานะครับผมแล้วก็หากตัวละครเราโดนโจมตีเนี่ยตัวละครเรานะครับผมจะ warp กลับไปยังจุดภาพลวงตาที่สร้างขึ้นนะครับตามนี้สำหรับโทกิโตะนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับผมใน Mythic นั่นก็คือโทมิโอกะนะครับโทมิโอกะก็คือ stat ของเรานะครับผมก็จะได้เรื่องของ Sword Strength Weapon Stamina Heal แล้วก็ Block Bar นะครับแล้วก็ buff จะมีอยู่แค่สองอย่างในตอนนี้ก็คือมี skill stun นะครับผม Indeterminate Will แล้วก็ไม่ติดสถานะเจ็บปวดนะครับผมประมาณนี้สำหรับเอ่อ Mythic ทั้งหมดนะครับ ต่อต่อมานะครับนั่นคือ Supreme นะครับตระกูลแรกนะครับผมนั่นก็คือเรนโกคุนะครับผมเรนโกคุนะครับจะมี stat ก็คือเอ่อ Sword Strength Weapon Stamina Heal แล้วก็ Block Bar นะครับก็ค่อนข้างสูงพอสมควรนะครับผมสำหรับหน่วย stat นะแล้วก็ buff ของเรนโกคุนะครับผมก็คือป้องกันป้องกันการโดน skill Indeterminate Will หรือว่าไม่ติด stun นะครับผมตามนี้นะแล้วก็ป้องกัน damage ไฟทุกชนิดนะครับผมแล้วก็ต่อมาคือ skill ของเรนโกคุนะครับผมสอง skill นะครับจะติดสถานะเผาไหม้หลังจากการใช้งานนะครับผมแล้วก็จะมี skill กดใช้ของเรนโกคุก็คือ Hard Hard Ableed นะครับ Hard Ableed เนี่ยเป็น skill กดใช้งานของตระกูลนะครับผมพอกดเนี่ยตัวละครเรานะครับผมจะโจมตีแรงขึ้นนะครับผมประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็สุดท้ายก็คือไม่ติดสถานะเจ็บปวดนะครับผมประมาณนี้สำหรับเรนโกคุนะครับต่อมานะครับผมอากาซึมะนะครับก็ได้ stat เรื่องของ Strength Sword Stamina Heal แล้วก็ Block Bar นะครับ buff ของอากาซึมะนะครับผมก็คือมี skill Stun Indeterminate Will นะครับแล้วก็เพิ่มความเร็วตัวละคร ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็มี skill กดใช้งานก็คือ God Speed Mode นะครับเมื่อเรากดใช้งานนะครับผมตัวละครเรานะครับผมจะความเร็วพื้นฐานเร็วขึ้นนะครับแล้วก็ buff damage ทุก skill นะครับผมแล้วก็เปลี่ยนจากการ dash ปกติเป็นเป็นคลื่น dash สายฟ้านั่นเองนะครับผมตามนี้นะครับเอาง่ายๆคือ buff ตัวละครเราให้เร็วขึ้นแรงขึ้นตามนี้นะครับซึ่งมันมีผลกับทุกปราณนะครับผมในก่อนหน้านี้ประมาณอัปเดตศูนย์มั้งอัปเดตศูนย์อัปเดตหนึ่งเนี่ยมีผลแค่เอ่อปราณอัศนีนะครับผมแต่ในปัจจุบันเนี่ยมีผลทุกปราณแล้วนะครับผมแล้วก็หากในปาร์ตี้นะครับมีตระกูลคามาโดะนะครับผมจะบวก เอช พี อีกสามสิบหน่วยนะครับผมตามนี้สำหรับอากาซึมะนะครับ ต่อมานะครับผมยูซุยนะครับ ก็ stat ก็คือได้เรื่องของ Sword Strength Stamina Heal แล้วก็ Block Bar นะครับ แล้วก็ Weapon แล้วก็ Evade Point นะครับ Evade Point ผมรู้สึกว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อ point สำหรับการเลื่อนยศหรือเปล่า อันนี้ไม่มั่นใจนะครับ ซึ่ง buff ของยูซุยนะครับผมยาวเป็นหางว่าวเลยนะครับอันดับแรกก็คือไม่ติดสถานะนะครับผมก็คือกันเอ่อเวลาหน้าหน้าตัวละครเราแดงแล้วเนี่ยมันจะวิ่งฉุยนะครับผมวิ่งฉลุยเออแล้วก็เพิ่มความเร็ว ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็เปลี่ยนพิษนะครับผมเป็น heal แล้วก็มีสกิล stun Interminate View นะครับแล้วก็ป้องกันสกิล stun Interminate View นะครับแล้วก็มีสกิลหลบหลีกนะครับผมเป็นเวลา สิบ วินาทีหากเราไม่ได้ใช้ปราณแล้วก็เลือดเหลือศูนย์นะครับผมแล้วก็กระโดด สอง ชั้นนะครับแล้วก็ฟื้นฟูลมปราณเร็วขึ้นนะครับผมตามนี้สำหรับ อ่ายูซุยนะครับสุดท้ายนะครับผมเป็นตระกูลที่ฆ่าไม่ตายในกี่อัปเดตก็ยังมีคนใช้แล้วก็ดีที่สุดนะครับนั่นก็คือคามาโดะนะครับคามาโดะมี stat ก็คือได้เรื่องของ Sword Strength Weapon Stamina Heal แล้วก็ Block Bar เช่นเคยนะครับซึ่ง buff ของคามาโดะก็ค่อนข้างไปทางอสูรสมควรนะครับก็คืออันดับแรกก็คือไม่ติดสถานะเจ็บปวดนะครับผมแล้วก็มีสกิล Stun Interminate View นะครับแล้วก็มอง เอช พี ของอีกฝ่ายได้นะครับแล้วก็ความเร็วตัวละครเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็สามารถป้องกันตัวเองจากแสงแดดได้นะครับผมหากเราเป็น Demon นะครับ แล้วก็มีสกิล heal นะครับผม Regeneration นะครับสำหรับ Demon เช่นกันนะครับแล้วก็ฟื้นฟู stamina สองเท่านะครับสำหรับ Demon อีกแล้วนะครับผม ก็นะตามนั้นนะครับแล้วก็มีเอ่อสกิลลมมีเป็นแล้วก็มีสกิลเสริมนะครับผมเป็นสกิล support ของปานตะวันนะครับเมื่อตัวละครกดกดใช้งานในตอนที่เราเป็นนักล่าเนี่ยจะทำให้ตัวละครเรานะครับผม buff damage แล้วก็ทำให้ลมปราณเนี่ยไม่จำกัดนะครับซึ่งตรงนี้มันยังไม่มานะครับจะมาในอนาคตนั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะแล้วก็หลอดลมปราณนะครับจะขึ้นเร็วขึ้นหากเราเป็นนักล่าอสูรนะครับผมโอเคนะครับผมประมาณนี้สำหรับตระกูลทั้งหมดนะครับผมในระดับ Legend ขึ้นมานะครับซึ่งผมแนะนำตอนนี้ก็น่าจะเป็นสี่ตระกูลนี้ก็คือมีคามาโดะยูซุยโซยามะแล้วก็ฮาชิบิระนะครับผมที่ค่อนข้างโอเคมากๆในการใช้งานในปัจจุบันนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยถ้าใครได้พวกนี้ก็นำไปใช้ได้นะครับผมประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด sub ช่อง gaz ศูนย์ เค ด้วยงั้นมาเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย โอเคนะครับผมตอนนี้คนดูส่วนใหญ่ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเป็นคนที่ยังไม่ได้กด Subscribe ช่อง gaz ศูนย์ เค นะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าใครเข้ามาดูแล้วได้ความรู้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ช่อง gaz ศูนย์ เค ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ